ฉันเรียนจบปริญญาเอก เขาเรียกกันว่าด็อกเตอร์ เคยทำงานเป็นไกด์ สิ่งที่ฉันจะพูด มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันเรียนมา แต่ทุกวันนี้ เราต้องกินอาหาร มีพืชผัก แต่ก็ยังต้องกินผักผลไม้ ที่ต้องซื้อจากตลาด เพราะฉันปลูกไม่เป็น เคยปลูก แต่ปัญหามันเยอะ และเพื่อนของฉันก็เป็นอย่างฉันเหมือนกัน
ไปถอนหญ้าก็เจ็บมือ ซื้อยาฆ่าหญ้าดีไหมเนี่ย
แต่ดูแล้วอีกไม่นาน เราคงจะมีโรคมากจากสารเคมีที่ตกค้างในผัก และคงต้องอายุสั้นในที่สุด ดินเสีย น้ำเสีย สิ่งแวดล้อมก็แย่ น่าเห็นใจเกษตรกรนะ เพราะเขาไม่มีทางเลือก ฉันก็ไม่มีทางออก ฉันถือว่าเป็นวิบากกรรม ยอมทนไปแล้วกัน
ดีเดี๋ยวมันเป็นมะเร็ง
โอ้ยอากาศ
ดินก็เสียน้ำก็เสียอากาศก็ไม่ดี
จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ
โอ้ไม่ได้จริงนะ
สิ่งแวดล้อมก็เสีย
อาหารก็เป็นพิษ
หลายปีผ่านไป ฉันพบกับบุคคลท่านหนึ่ง ท่านเป็นนักวิชาการ สิ่งที่ท่านทำคือการช่วยคน วันนี้ฉันรอดแล้ว โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ มีทางออกแล้ว ที่สำคัญ ฉันปลูกผักกินเองได้แล้วนะ ฉันไปเรียนกับท่าน ท่านค้นพบวิธีที่ไม่ต้องใช้สารเคมีในการปลูกพืช อีกวิธีที่แก้ปัญหาที่ท่านค้นพบคือ นวัตกรรมการทดแทนยาฆ่าแมลงอย่างประหยัด เรียบง่าย ไม่มีค่าใช้จ่าย รักษาสิ่งแวดล้อม ใช้สิ่งที่มีอยู่ในครัวเรือนของเรา ไม่รอช้าแล้วนะ ฉันต้องรีบไปบอกเพื่อนๆฉันแล้วล่ะ
พวกเราเรามีทางรอดแล้ว เราไปดูกัน
ฮะ
ฮะ
ยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียว ปลอดภัย ไร้กังวล เย้
ยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียว
ยาฆ่าหญ้า ตราหมอเขียว เย้
ยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียว
ยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียว
ยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียวยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียว